ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกแล้วนะครับ วันจันทร์ที่ 6นะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะก็มี FC คอมเมนต์มา จึงได้สูตรหวยลาว นะครับ แต่ว่า พ่อแต้มก็จะให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมันก็มีเข้ามีผิดมีถูกครับ FC เห็นบ่ครับ เอานี่ ก็คือสูตรนี้ก็เข้ามาสองงวดก็มาหลุดงวดหนึ่ง งวดล่าสุดนี่ครับได้3กับ4มันก็มาออก41เนาะครับเนาะ แต่ว่า2กับ3 2ก็มาออก02นี่ครับ นี่งวดที่จะถึงนี่ อันนี้ก็ได้4 4กับ5อันนี้ได้ตัวเก่าครับ2กับ3แต่ว่าคัน FC อยากได้ ก็คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มก็สิให้อยู่สูตรมื้อนี้แต่ว่าพ่อแต้มสิให้แบบ จับคู่ไปเลยนะครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่งครับนี่ FC ที่ยิงเดินมามันก็จับคู่กันได้มาเนาะครับเนาะ FC มันสูตรนี้มันมาพลาดเนี่ย6 7 8เนี่ยพลาด มันมาออก1 9 1เนาะครับเนาะอันนี้ก็เขา1อยู่ นี่ครับ ล่ามาสูตรนี้ก็901อันนี้012มันส้นกันอยู่0กับ1กันบ่ครับ FC มันมาออก03เนี่ย ครับนี่ล่าสุดที่ออกมือวัน ศุกร์บ่ครับวันศุกร์เนาะ วันศุกร์เนี่ย 4 4 4 1เลขล่างออก41เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขบนออก02แต่ว่าตัวนี้มันได้20เป็นตัวกลับบนเนาะครับเนาะ วันนี้ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิลงให้เลยครับทั้งสูตรทั้งตัวเลขไปเลย นะครับ แต่ว่า ก็ สิจับคู่เองบ่หรือจะเอาไปจับคู่ก็แล้วแต่พ่อแต้มสิลงให้นี่ละสองสูตรนี้ นี่เอาไปจับคู่กันเลยเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อนี่คือเลข ลาวพัฒนา นะครับนี่เห็นบ่สถิติมัน FC ก็เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันก็มีเขาไม่รุดได้เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ สูตรหวยมันก็บ่มีสูตรใดที่ว่าจะ เก่งไปได้เนาะครับ FC เพียงแต่ว่าเฮามันต้อง คือยังสูตรนี้ก็ยังบ่พลาดจักงวดนี่ครับนี่เห็นบ่นี่สูตรข้างนี้บ่พลาดจักงวดนี่ มันไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC เห็นบ่สถิติมัน งวดล่าสุดนี่ เอาพอแต้มคนที่พาเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะเฮ็ดเบิ่งอยู่นี่ล่ะงวดนี้มานี่นะเนาะครับเนาะสองงวดกับงวดที่จะถึงนี่ นะครับ193 สัตว์ดีเนาะครับเนาะปากกาดำ603 เลขล่างออก36ครับ เดี๋ยวเตรียมขีดไว้อย่างซี่ก่อน ขีดไว้อย่างซี่เนาะ FC เนาะ บานี้หลักสิบมันเอาตัวใดที่ครับ FC เดี๋ยวผมเตรียมเขียนในเบิดก่อนเนาะ ล่าสุด มาออก1 3 4 1 0 2นะครับ เรียกล่างออก 4 1นะครับ มานี่หลักสิบมันนี่ครับ FC หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนี่ หลักหมื่นบวก3ครับ FC 9บวก3เป็น12แม่นบ่ครับ FC 12เฮาก็ใส่ โอ้ยปากกา ดาวใหม่ๆนี่ครับ FC นี่ ดาวใหม่ๆอยู่มือก็ยังบ่อยากออก <laughs> 9บวก3เป็น12เฮาก็ใส่2ครับ FC 2 3 4เห็นบ่ครับ อันนี้คือกันครับ FC นี่3บวก3เป็น6แม่นบ่ครับ เฮาก็ใส่6 7 8จังซี่ครับ FC อันนี้ตัว ฟังนี่ ตัวหลักหน่วยมันเนาะครับเนาะ หลัก เดี๋ยว เตรียมเปลี่ยนปากกาอีกก่อน หลักแสนครับ FC นี่ บ่สับสนดอกครับ FC เนาะบ่งงเนาะ หน่วยสิบร้อย พันพันคือเลข3ครับ เตรียมเพียงสี่เข้าใจเนาะครับเนาะ บวก นี่ครับ FC นี่คือกัน นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมเห็ดในเมืองผ้าเห็ดเนาะ1บวก3เป็น4แม่นบ่ครับ4บวก5คงที่4บวก5เป็น9เขาก็ใส่9ครับ นี่ครับ FC ที่ไปที่มา โอ้ ฮ้อน FC ฮ้อน เลขล่างมันก็ออก4 4 1มันบ่ครับ วันนี้เลขบนมันออก02เนาะครับเนาะ FC เนาะนี่ครับ แต่มันออกเป็นตัวกลับ นะครับ เลข6ตัวมาทั้งบนทั้งล่าง วันนี้งวดที่จะถึงนี่ครับ FC วันจันทร์ที่6นี้เนาะครับเนาะ วันนี้1บวก4เป็น5เห็นไหมครับโอ้พอเตรียมเรื่องเห็ดนี้ บวก5คงที่นะครับ FC 1บวก4เป็น5 5บวก5เป็น10 10เท่ากับใส่0ครับ FC 0 1 2จังสี่ ครับ FC พอแต้มให้ทั้งสูตรไปเลยเนาะครับเนาะเอาไปเฮ็ดไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะที่ FC คอมเมนต์มา วันนี้เลข2ตัวคัน FC อยากได้ก็คอมเมนต์มาอีกก็ได้เนาะครับเนาะนี่ นะครับเลข2ตัว ครับเลข2ตัวก็มีหลายสูตรอยู่ FC มันบ่เข้า อันนี้ก็บ่เข้าเห็นบ่ ที่ F อันนี้5กับ6บ่มาเลย งวดนี้มันได้0กับ1ก็บ่รู้ว่าสิมาบ่มา มันพลาดแล้วอันนี้ก็พลาด เห็นบ่ครับ6 7 8ก็พลาดงวดนี้1 2 3อันนี้ก็7กับ8นี่ก็พลาด งวดนี้ก็2กับ3ก็บ่รู้ว่ามันสิเดินต่อบ่ นะครับเนาะมันหน่อยสูตรอยู่เรียกกัน ลาวพัฒนาพ่อแต้มนี่ นี่นะครับ ทั้งสูตรเอาทั้งเลขไปเลยเนาะครับเนาะ FC ก็จับเอาก็ได้ครับ FC จับคู่เอาเด้อพ่อแต้มสิบ่จับคู่ให้เด้ นะครับเนาะเพราะว่าพ่อแต้มก็ให้สูตรไปพร้อม ครับ ก็ลองไปจับเบิ่ง80 81 82 70 71 72 60 61 62ซ้ำนี่นะครับ FC ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ FC มีหยังก็คอมเมนต์มานะครับเนาะพ่อแต้มบ่ได้ว่าดอกบ่ได้แพง พ่อแต้มเป็นคนจังซี่ นะครับเนาะผิดถูกเฮาก็บ่ว่ากัน แม่นบ่ครับพ่อแต้มก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออก คือตัวของเฮาเฮ็ดไว้บ่หรือจั่งใด อันนี้มันก็พ่อแต้มบ่ได้ลงครับ FC งวดมื้อนึงนี่นะ ครับ ไปเอาเลขอันอื่นลงแหมโอ้ยพ่อแต้มเสียใจอยู่ อันมันเข้าของเจ้าของนี่บ่เอาลง นะครับ มันกลับมาเข้าวัดทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่ วันนี้ก็บ่แน่แหละครับ FC วันที่6นี่มีนานี่มิถุนายนนี่ FC ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ ครับ อันนี้ยังไดก็ของ คอมเมนต์มาก็ได้เตรียมลงให้ เดินมาทอกันแต่ว่าอันนี้ผิดครั้งหนึ่งผิดเทื่อนึงอันนี้ก็ผิดอีกเทื่อนึง <laughs> พ่อแต้มบ่มีสถิติมันครับ หวยลาวเนี่ยพ่อแต้มเว้าให้ฟังซื่อพ่อแต้มเพิ่งจะมาหัดคำนวณ นะครับ ได้ซ้ำนี่4งวด5งวด นะครับเนาะ ครับเอา แคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC เด้อที่คอมเมนต์มา เดี๋ยวพ่อแต้มสิลงให้ทั้งของ ปู่สมหวัง นะครับเนาะ ลงให้มื้อนี้ละ วันที่6แต่เช้าเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับเด้อเฮ็ดไว้คือพ่อแต้มนี่ละ หลักแสนบวกหลักพันเนี่ยบวก5คงที่นะครับเนาะ คือกันอันนี้ก็บวกง่ายครับอันนี้บ่คือเลขไทยเลขไทยมันสิบวกหลาย อันนี้บวกง่ายๆนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เบิ่ง เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อจะร่ำจะเลื่อนเนาะครับเนาะ หาเงินหาทองก็ให้โชคให้มัน นะครับเนาะให้ถือหวยรวยเงินกัน ครับ อันนี้ก็พ่อแต้มขอย้ำคือกันเด้อครับเด้อ เลขไทยเลขลาวคือกัน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ เอฟซี เนาะ จะออกตัวใดบ่มีไผรู้จักคน ฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ ในการรับชม ในการเอาไปลงทุนนะครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ